แม่บัวเหนือ ตำบลโป่งทุ่ง อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ คือจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเกิดจากการขุดแร่ในแหล่งแร่แบไรต์เขาภูไม้ตอง โดยบริษัทเอกชน 3 แห่งที่ได้รับสัมปทานช่วงก่อนปี 2539 นอกจากหินบนภูเขาจะพังทลาย ชาวบ้านยังระบุว่าการทำเหมืองแร่ทำให้น้ำสีแดงและตะกอนจำนวนมากไหลลงสู่ลำห้วยหกและลำห้วยขี้ไก่ จนชาวบ้านไม่สามารถใช้น้ำได้ จากบทเรียนที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันคัดค้านกรณีบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งยื่นขอประทานบัตรทำเหมืองแร่ในพื้นที่เดิม ก่อนที่กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติจะเดินทางเข้าตรวจสอบ
เพราะว่าสมัยก่อนนี้ ขี้แร่เนี่ยมันเป็นสารพิษตกค้างนะครับในน้ำนะครับเพราะว่าเป็นดินสไลด์ลงมาเนี่ยเป็น ปัญหาเขื่อนน้ำแดงนะครับไหลลงมาลงในเขื่อน อ่างเก็บน้ำนะครับ ทำให้พี่น้องชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนนะครับช่วงนั้นยังไม่ จะมีปลูกข้าวปลูกลำไยข้าวโพดนะครับ ทำให้ พืชผลในการเกษตรเสียหายนะครับ ด้าน เรื่องเหมืองแร่ที่ผ่านมานะครับเลยเป็นแผลเป็นให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับ
ก็จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากทุกฝ่ายนะเราอาจจะเชิญผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเหมืองแร่และก็เรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนกะเหรี่ยงหรืออะไรเนี่ยมาให้ความเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนักวิชาการนักกฎหมายเราดูทั้งพรบแร่พรบการอนุญาต EIA นะคะ แล้วก็กระบวนการมีส่วนร่วมของชาวบ้านดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญและก็โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยกรรมการสิทธิ์ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับ กระบวนการขาดกระบวนการมีส่วนร่วมของชาวบ้านเนี่ยเยอะมาก
ผู้แทนบริษัทเอกชนยืนยันว่าการทำเหมืองแร่จะใช้วิธีการขุดเอาเฉพาะแร่และลำเลียงออกจากพื้นที่จึงไม่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน และหลังการสัมปทานเสร็จสิ้นก็จะฝังกลบและฟื้นฟูสภาพแวดล้อม
เหมืองไม่มีการใช้น้ำเหมืองเราเป็นเหมืองบนบกเหมืองขุดลักษณะแร่แบไรต์ที่อยู่ในพื้นที่ที่เราไปขอไว้เนี่ย มันจะเป็นสายแร่เพราะฉะนั้นน่ะเราจะใช้ลักษณะรถแมคโครขุด นะเอาแร่ออกมาแล้วก็กลบแล้วก็ฟื้นฟูปลูกต้นไม้เขาลูกนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะฮะมันจะไม่เหมือนเหมืองหินปูนที่ระเบิดหินแล้วเขาหายไปทั้งลูกเขาลูกนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมส่วนน้ำที่ชาวบ้านเขากังวลนั้นมันเป็นน้ำธรรมชาติน้ำฝนตามธรรมชาติของฤดูกาลแค่นั้นเอง
ข้อมูลการยื่นขอประทานบัตรทำเหมืองแร่แบไรต์ในตำบลโป่งทุ่ง เนื้อที่กว่า 320 ไร่ มีปริมาณแร่ประมาณ 430,000 เมตริกตัน ที่ผ่านมาบริษัทรายนี้ได้ไปจดทะเบียนคำขอประทานบัตรเมื่อปี 2539 แต่ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากประสบปัญหาด้านเงินทุน แต่ปลายปีที่ผ่านมาได้ยื่นขอประทานบัตรอีกครั้ง ซึ่งจะมีขั้นตอนสำคัญคือ การรับฟังความคิดเห็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แต่ก็ถูกชาวบ้านในพื้นที่รวมตัวคัดค้าน สงกรานต์ เครือบุญ ThaiPBS รายงาน